สวัสดีครับ กลชุดนี้เรียกว่ากระปุกสามชั้นครับ น้องๆอาจจะฟังแล้วงง จริงๆแล้ว มันไม่งงครับ แต่มันแค่เซอร์ไพรส์นิดหน่อย โอเคนะครับ วันนี้พี่จะ นี่แบงค์ยี่สิบปกติ นะครับ ยี่สิบ จะให้ผู้ชมนะครับ เซ็น ลายเซ็นของตัวเองหรือว่าเซ็นอะไรก็ได้ครับทำเสร็จแล้ว ให้หน่อยครับ เขียนชื่อของตัวเองหรือเซ็นอะไรก็ได้เซ็นเลยครับไม่เป็นไรครับเซ็นตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ เซ็นเลยครับ ยึกยึกยึกหยี อ่า โอเคไหมพอใจยัง โอเคไหม เสร็จแล้วนี่คือสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ อ่า ใบนี้คือท้ายแปดสองแปดนะครับแปดสองแปดนะครับ คือที่ทำแบบนี้คือว่าให้เซ็นเพื่อว่าจะทำให้ดูว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับเห็นไหมจริงๆที่คุณเซ็นเอง แล้วก็ท้ายหมายเลขคือแปดสองแปดใบนี้นะครับจริงๆเดี๋ยวทำงี้ครับ เดี๋ยวพับไว้ พับไว้เห็นไหมครับ ให้เป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ใส่นี่ครับเอาใส่มือนี้นะครับตรงนี้นะครับสักพักหนึ่งนะครับผมจะ หยิบกล่อง นี้ขึ้นมาครับ มันจะเป็นเหมือนกระปุกเล็กๆนะครับ ดูนะครับว่าจะทำอะไรนะครับนี่เงินอยู่ในนี้ใช่ไหมครับผมจะทำอย่างนี้ครับ หายไปแล้ว ลองดูนะครับว่าในกระปุกนี้มีอะไรบ้างครับ อ่ะอ้าว อ้าว หืม อย่าบอกว่าเป็นแบงค์เมื่อกี้นะครับที่เซ็นเอาไว้แล้ว ดูนะครับหมายเลขอะไรครับ แปดสองแปดอ้าว เป็นแบงค์นี้จริงๆด้วยครับดูซิว่ามีลายเซ็นของคุณหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เกมนี้สุดยอดครับคือสร้างความเซอร์ไพรส์แล้วก็ความมึนงงให้กับ คนดูได้ครับ สนใจติดต่อนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท mambymagic ดอท คอม ครับ